โอเคครับทุกคน หลังจากที่เมื่อวานผมได้เล่น ลูกซอง2กระบอกแรกไปนะ วันนี้เรามาต่ออีก2กระบอกกันนะทุกคน นี่ทุกคนผมติดบิลบอร์ดชาร์จอีกแล้วนะ อ๋อหายไปเลย อะไรวะเนี่ย โอเคก็หวังว่า จะเจอเร็วเหมือนเมื่อวานนะทุกคนเมื่อวานเจอเร็วนะ ก็ว่าจะเล่นแหละ แต่เจอซอง2กระบอกกันก่อนนะ โอเค วันนี้มาเล่นต่อเลย นะทุกคน โอเคทุกคน ดูดิเห็นคนปะตรงนู้นอะ โอเค หวังว่าจะเจอปืนลูกซองนะเว้ย ลูกซองเถอะเพื่อน ลูกซอง โอเค โอเค อุ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคน โอเค แบบนี้นี่เรา วิ่งบวกเลยนะ เพราะว่าปืนเราค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะเว้ย โอเค โอ้โห ก็มีแค่ลูกซองกระบอกเดียวด้วยนะ อะไรครับเนี่ย <laughs> เอ้าปืนเอ้ยประตูไม่เปิด โอเค ถือปืนวิ่งด้วยนะ เป็นไงล่ะ เก่าเปล่าเอ้ยนี่ไง โอเค อุ้ยน่าเดียวดาว โอเค โอ้คนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่ปืนพก เมื่อกี้ผมเห็นอะไรวะ เดี๋ยวนะ กับดักหนามคืออะไรอะ อ๋อ โอเค ลองใช้ดูนะ ฟืบ อุ้ย น่าสนใจนะทุกคน เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าถ้าเอามาเล่นเนี่ยก็น่าจะสนุกนะเว้ย <laughs> เหมือนผมจะเห็นคนครับทุกคนเมื่อกี้ โอเค เราปาระเบิดไปดีกว่านะ เอ้ยนี่ไง โอเค หวังว่าจะโดนนะ โยนไป หนึ่ง โอเค ทุกคน ตายเลยนะเฮ้ยดาวอยู่นี่หว่า เอาแล้วประตูหายด้วยทุกคน โอ้โห เกมกูอย่างสมจริง เฮ้ยนี่ไง โอเค แต่มันผิดคอนเซปต์รายการนะเว้ย วันนี้ผมมาเล่นลูกซองนะ เอ้ยยังไงลูกซองอีกกระบอกนึง โอเค สวย อันนี้เป็นซอง2นัดนะทุกคน อารมณ์เหมือนซองควงใน Free Fire นะ มั้งนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอะนะ <laughs> คนอยู่ด้านหน้าผมครับทุกคน โอเค ผมว่าเขาจะไม่เห็นผมนะเว้ย โอเค ยิงไป ยิงไป สวย ระยะไกลก็ยังได้นะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค โอ้กระสุนลูกซองใกล้จะหมดแล้วทุกคน เอ้ยด้านหลัง อุ้ยเดี๋ยว โอเค โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็น เฮ้ย ยิงแรงยังวะ โอเค มาดิ ขอหลบแป๊บนึง มาผมพร้อมบวกแล้วทุกคน ไหน อยู่ไหนเพื่อน นี่ไง ยิงแรงเหรอ โอ้โห นัดเดียว โอ้โห ลูกซองนี่น่าจะนัดเดียวทุกปืนเลยปะเนี่ย <laughs> อุ้ยสกา แต่ก็ไม่เล่นดีกว่าทุกคน เพราะว่า ลูกซองทั้งเกมนะคลิปนี้ ส่วนสกาทั้งเกมก็จะมาตอนไหนก็รอดูเอาแล้วกันนะ <laughs> spoil ไว้ก่อน spoil ไว้นะ เสียงเท้าทุกคน น่าจะในบ้านนะผมว่า โอเคเอ้ยตรงไหนอะ ด้านนอกเหรอเอ้ยนี่ไง โอเคเอ้ยไม่แตก สวย นัดแรกเรายิงไม่โดนแบบโดนไม่เต็มนะก็เลยอาจจะยังไม่แตกนะทุกคนแต่สุดท้ายก็แตกอยู่ดีอะครับ โอเค อุ้ยคนเดี๋ยว โอเค สวย ปืนลูกซองนี่ก็เล่นมันนะทุกคนผมว่า มันยิงแล้วแบบมันตายแน่ๆนะในความรู้สึกผมนะแล้วส่วนตัวผมเนี่ยก็ชอบเล่นปืนลูกซองอยู่แล้วด้วยนะจากเกม Free Fire หรือเกม Point Blank หรือเกมอะไรก็ตามนะที่ผมเคยเล่นมานะ ผมก็รู้สึกชอบนะมาเล่นเกม PUBG ก็ยังชอบอีกนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเหมือนผมจะเห็นถังสีแดงนะนี่ไง เดี๋ยวผมขอลองยิงดูนิดนึงนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะระเบิดไหมนะ โอเค ขอลองยิงนิดนึงนะ โอเคถอยไกลก่อน เอ้าไม่ระเบิดเหรอทุกคน เดี๋ยวนะ โอเคโอเคโอเค โอเค โอ้โหไม่ระเบิดละทุกคนอย่างนี้นะ กระสุนผมก็จะหมดด้วยนะ <laughs> อะไรครับเนี่ยมันจะยิงถังนะ อุ้ยเจอยาครับทุกคนอุ้ยเสียงปืนจากตรงไหนอะ ในบ้านข้างหน้าเรานี่แหละครับทุกคน โอเค ลูกซองต้องออกลงแล้วนะเอ้ยนี่ไง เดี๋ยว มาดิ ไม่โผล่ทุกคน โอเค ยิงไม่โดนสวย แม่นั่นแหละยิงไม่โดนอีกแล้วนะ เฮ้ยทุกคนเสียงปืนอีกแล้ว ตรงไหนอะ ด้านนอกหรือด้านบนวะ น่าจะด้านนอกนะทุกคนผมว่า โอเค อุ้ย เสียงปืนเอ้ยนี่ไงทุกคน มาดิ โอเคสวย รีบซ้ำเลยนะทุกคน โอเค โอ้ยทุกคนเสียงอะไรเต็มเลยครับเนี่ยเดี๋ยว โอเค8คิวแล้วนะทุกคน ไหนอะเพื่อนผมมาดิ เอาหาย เอ้าอะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ยังยิงอยู่เลยเพื่อนผมมาดิ เอาทุกคนเขาหาย โอ้โหจบละ เอ้าหายจริงนะเนี่ยเป็นยังไง ตรงไหนอะ โอเค อุ้ยกระสุนลูกซอง แล้วคนอยู่ตรงไหนอะทุกคนเฮ้ยยังไงโอเค สวยหมดทีมแล้วนะ มีอีกเปล่าเพื่อน เอาหายทุกคน วันนี้ไงเต็มเลยครับทุกคน ไหนอะ โอเค ทำไมผมหามันไม่เจอวะทุกคน หรือผมมองไม่เห็นหรืออะไรเอ้ยนี่ไง โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง เอ้า เน็ตปิงทุกคนคนนี้โอเค เฮ้ยนัดนี้โดนเฉียวๆก็แตกนะแสดงว่าเลือดเขาเหลือน้อยแล้วนะทุกคน โอเค เฮ้ยทุกคนด้านหน้าผมครับตอนนี้ โอเค วิ่งไปยิงเขาดีกว่าทุกคน ไหนอะเอ้ยนี่ไงทุกคนโอ้โหถ้าเป็นปืนไกลเขาแตกแล้วเนี่ย โอเคตรงนี้ก็ได้วะ โอเค เอา กำลังจะไปยิงหัวนะ เอาชนะแล้วทุกคนโอ้โห เล่นอย่างเพลินทุกคนลูกซองนะ เป็นปืนที่เล่นสนุกนะเว้ยทุกคนสำหรับใครที่ อยากโหลดเกม PUBG มาเล่นนะก็โหลดมาแล้วก็ลองเล่นลูกซองดูนะทุกคนมันจะรู้ว่าแบบโอ้โหมันเล่นสนุกนะปืนลูกซองเนี่ย จริงๆเล่นสนุกหลายปืนเลยนะเว้ยแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าช่วงนี้นะผมติดลูกซองเว้ย <laughs> วันนี้ครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนนี่11 คิวนะเว้ยทุกคน เล่นจนไม่รู้เลยแต่ก็ตีไปว่า10 คิวนะเพราะว่าผมฆ่าด้วยระเบิด1ตัวนะก็หักลบกันไปก็ประมาณ10 คิวพอดีนะทุกคน เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า